สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม ครับมาอัปเดตเวทีครับ
แล้วมันจะไปแก้ไอ้ทุกมันเหมือน
ว้า
ไปทีเดียวรวยทีเดียวเลย
สมัคร
คือเสร็จนะ กันลูกมันทำขึ้นทีเดียวมันบาดมือเลย
รถไถครับมาดึง รถจอ นะครับหนักที่สุด นะครับ สำหรับรถทุกคันรถคันนี้นะนี่หนักที่สุดแล้วครับ14 ตันกว่า นะครับเพราะว่าจอหนักแฮงนะพี่น้อง
ยัดเรื่องจะเลือกว่าได้เลือกตีมันน่ะ อยู่ตัวนี้ออกไป เหล็กมันบ่อยู่ เหล็กไอ้โค้งมันบ่ได้ทีหรอกไอ้
กำลังเอาฝังลงครับทีมงาน อุปกรณ์นะครับลงแล้วก็จะได้เอาผ้ามาคลุม ว่าจะเอารถออกนะครับเอารถไฟเข้าออก มันยังอ่ะ
การซื้อว่ามันจะไปดันปืดปืด แล้วรถบ่มีแห้ง
ยินน้ำออกยินน้ำออก
เด็กออกมาเด็กออกนะ
นี่นะครับ ของเสร็จไปแล้วนะครับ เตรียมที่สิเอารถออกแล้ว ต่อไปเป็นหน้าที่ของทีมจอนะครับ ลงของหมด เตรียมเอารถออกนะครับ
ใส่หมวกกันภัย บัว
<laughs> ลำโพงก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังดึงรถจออยู่ หัวเด้อหัวเด้อ เอา
หัวเด้อ
คนละหัว
คนละหัว
เรียบร้อยครับ แดดฮ้อนบาดนะ ไอ้เดี๋ยวโทรศัพท์ไปที่รถผมเนี่ย ไอ้เดี๋ยว พอ ไอ้เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปที่รถผมเนี่ย น้ำไปดอก จะพาไปเอารถไถนะไปดึงแล้ว
อะไรรถก็มี
เอาหลังกูเลย หลังไอ้ดีเรือ บ่หลังเจ้าเดี๋ยวดิ โอ้รถฉากคือเลี้ยงเหรอวะ ปรับหน้าดินให้ไหมครับพี่น้อง ว่า ไฟเสร็จแล้วครับ ไฟเสร็จแล้วนะครับ ฉากเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือจออย่างเดียวนะครับ ไฟหมายถึงด้านบนเวทีนะครับ
ลากสายเลย
เหลือ เสาทัดนะครับทั้งสองข้าง แล้วก็เป็นฟอหน้า มอนิเตอร์ก็จะเป็นมอนิเตอร์ด้านหน้านะครับ แล้วก็พานมิกนะครับพานมิกเขายังบ่ทันได้กาง ปูนล่ะครับ พานมิกเขา
มาจอดใส่ของเขา
ครับ ปรับใหม่ครับมัน เอารถมาเหยียบให้มันแน่นๆ
เอาเสื้อมา
เอาออกได้บ่นี่
ได้รถเขาไถ
กินออกเลยดิ
รถจอเดินหน้าพี่
บ่เดินก็ได้ทำนั่งก็ได้บ่เป็นหยัง
ทำนี่ก็ไปได้แล้วเนี่ย
ทำนี่ก็ไปได้ ดันปืนไปเลยเอาไปเลยแต่เดียว ถอยถอยถอย ถอยไหมถอยไหม เอารถเบาขึ้นหรอ ว่า รถมันเบารถมันเบา เขาจะขาดเขาจะขาดพอแล้ว ก็ดินนิ่มเกิน
ครับประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับผมขอกราบสวัสดีครับ